สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของนวทุรคาหรือว่าพระแม่อุมาเก้าปางนะฮะก็จะเป็นเวอร์ชัน remaster และมีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ด้วยนะครับโดยปางทั้งเก้าของพระแม่ทุรคาเนี่ยก็มีดังนี้ครับปางที่หนึ่งไสลบุตรีความหมายของพระนางแปลว่าบุตรีแห่งภูเขาซึ่งมีความหมายเดียวกับคำว่าบรรพตีหรือว่าปรวตีพระนามหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีที่คนไทยรู้จักกันนั่นเองครับโดยกำเนิดของปางนี้มีว่าหลังจากที่พระแม่สตีชายาคนแรกของพระศิวะได้ตายจากไฟตบะเพื่อสละเลือดเนื้อของพระทักษะพชาบดีผู้เป็นบิดาเนื่องจากว่าพระทักษะเนี่ยได้ดูหมิ่นพระศิวะและไม่เชิญพระศิวะมาในพิธีบูชาไฟครับทำให้พระศิวะเนี่ยเศร้าเสียใจมากและทรงอยู่แต่ในสมาธิไม่กล้าสนใจความรักอีกเลยครับในชาติต่อมาเนี่ยพระเทวีเกิดใหม่ทั้งทีได้เป็นบุตรีของท้าวหิมวัตนะฮะซึ่งท้าวหิมวัตเนี่ยก็คือราชาแห่งเขาหิมาลัยและก็มีเมียชื่อว่านางเมนาวตีโดยทั้งสองมีบุตรสาวสองคนชื่อว่าคงคาลูกสาวคนโตกับบรรพตีหรือว่าปรวตีซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กดังนั้นเนี่ยพระแม่คงคาจึงมีศักดิ์เป็นพี่สาวของปรวตีนั่นเองครับโดยพระนางเนี่ยก็มีใจถึงพระศิวะตั้งแต่วัยเยาว์ครับอยู่มาวันหนึ่งท้าวหิมวัตทราบว่าพระศิวะมหาเทพได้มาบำเพ็ญในถ้ำแถวภูเขาหิมาลัยท้าวหิมวัตจึงพาบุตรสาวเข้าไปบูชาพระศิวะและคอยถวายผลไม้ภิกษาหารต่างๆนะฮะและนับจากนั้นเนี่ยปรวตีจึงได้ขออยู่ปรนนิบัติพระศิวะแม้ว่าพระองค์จะอยู่แต่ในสมาธิก็ตามครับโดยปางสายบุตรีนั้นได้รับการบูชาเป็นปางแรกของวันนวราตรีโดยเทวลักษณะเนี่ยก็จะสวมอาภรณ์สว่างงดงามห่มสารีสีแดงหรือว่าสีชมพูมีพระจันทร์เสี้ยวประดับบนศีรษะถือตรีศูลมือขวาถือดอกบัวมือซ้ายและทรงพระโคนันทิเป็นพาหนะอีกด้วยครับปางที่สองพรหมจารินีเป็นปางที่พระแม่ปารวตีได้มาเพ็ญถือพรหมจรรย์ต่อพระศิวะเพื่อให้ได้พระองค์เป็นสวามีนะฮะโดยเรื่องราวเนี่ยก็มีอยู่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยมีอสูรตนหนึ่งมีนามว่าตารกสูรมันได้ขอพรให้ตนไม่ตายจากใครนอกจากบุตรของพระศิวะเท่านั้นเหล่าเทวดาและพระอินทร์จึงต้องการให้พระแม่แต่งงานมีลูกกับมหาเทพไวๆจะได้มาปราบเจ้าอสูรตัวนี้ครับโดยในตอนนั้นเนี่ยพระแม่ได้ปฏิบัติพระมหาเทพมาถึง ห้าพัน ปีแล้วพระองค์ก็ยังไม่ตื่นจากสมาธิสักทีครับพระอินทร์จึงได้ส่งกามเทพพร้อมเทพวสันต์ไปปลุกพระศิวะด้วยการทำให้เขาไกรลาสกลายเป็นฤดูใบไม้ผลิและให้กามเทพแผลงศรในที่นั้นเมื่อพระศิวะโดนศรกามเทพแล้วจึงลืมตาตื่นจากสมาธิและได้สบตาเห็นปารวตีอยู่ตรงหน้าเหมือนว่าพระองค์จะตกหลุมรักแล้วแต่โชคร้ายครับทรงเหลือบไปเห็นกามเทพด้วยจึงทรงพิโรธเป็นอันมากก็เลยปล่อยอันติเปลวไฟเผากามเทพเป็นเถ้าถ่านเลยแล้วจึงกลับเข้าสมาธิเหมือนเดิมครับทำให้ปารวตีเนี่ยเสียใจเป็นอันมากแล้วก็เดินทางกลับบ้านเทวฤาษีนารัตจึงช่วยเหลือพระนางด้วยการมาแนะนำให้พระนางบำเพ็ญตบะต่อพระศิวะในการสวดมนตราห้าพยางค์ด้วยกันครับนั่นคือโอมนมัสศิวายะพอปารวตีจะกลับไปที่ถ้ำอีกรอบเนี่ยพระมารดาจึงได้ออกมาห้ามและพูดว่าอุมาอุมาแปลว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปเลยนะลูกเสียเวลาเปล่าพระแม่ปารวตีจึงมีอีกนามว่าอุมาที่แปลว่าแสงสว่างนับแต่นั้นครับจากนั้นเนี่ยพระแม่ จึงได้ถือพรตอดอาหารต่อหน้าศิวลึงงดกินผลไม้ดื่มแต่น้ำซึ่งเป็นเวลาทั้งหมด สี่พัน ปีเลยนะฮะจนตบะของพระนางเนี่ยร้อนไปถึงสวรรค์เหล่าเทวดารวมถึงพระอินทร์พระนารายณ์พระพรหมต่างพากันสวดสรรเสริญพระศิวะให้พระมหาเทพเนี่ยรับพระนางเป็นชายาสถีครับซึ่งพระศิวะเองก็บ้าหย่อนะฮะพอสรรเสริญมากเข้าเนี่ยก็เลยตกลงพระองค์จึงจำแลงกายเป็นฤาษีเข้าไปทดสอบปารวตีด้วยการแกล้งพูดว่าพระศิวะเนี่ยเป็นโยคีสกปรกนะเจ้าจะเสียเวลาไปทำไมล่ะมารักกับข้าดีกว่านะแม่นางทำให้ปารวตีโกรธมากและขับไล่ฤาษีออกไปทำให้พระศิวะเนี่ยพึงพอใจมากและกลับคืนสู่ร่างเดิมครับทำเอาปารวตีเนี่ยตกใจมากและขออภัยโทษนะฮะแต่นั่นแหละฮะเป็นการแสดงให้เห็นว่าพระนางเนี่ยรักพระองค์แค่ไหนทำให้พระมหาเทพเนี่ยทรงรับพระนางเป็นชายาในที่สุดครับจากนั้นเนี่ยทั้งสองก็กลับไปอย่างที่พำนักของตนเพื่อรอฤกษ์สู่ขอต่อไปในภายหลังครับโดยปางพรหมจารินีเนี่ยเทวลักษณะเนี่ยจะสวมอาภรณ์เหมือนนักบวชนะฮะสวมสร้อยรุทรักษามือขวาถือลูกประคำมือซ้ายถือหม้อกำมันทะลุเป็นปางเดียวที่เกี่ยวกับการถือพรหมจรรย์โดยเฉพาะเลยครับ สาม จันทรคันตาไม่ใช่จันตกันตานะฮะเทวลักษณะจะเป็นเทวีสิบกรทรงตรีศูลคทาคันธนูลูกศรดอกบัวดาบระฆังและหม้อน้ำกำมันทะลุและทรงเสือเป็นพาหนะโดยเรื่องราวนี้ก็มีว่าเมื่องานสู่ขอพระแม่ปารวตีได้มาถึงแล้วปรากฏว่าเมื่อมารดาของปารวตีเห็นพระศิวะแล้วก็ได้เห็นรูปลักษณ์ของพระศิวะเนี่ยดูน่ากลัวมากไหนจะมีขี้เถ้าเปลือตามตัวห่มหนังเสือด้วยแถมบรรดาคณะของพระมหาเทพเนี่ยก็มีทั้งผีเปรตกูลกอบลินที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวนะฮะก็ทำให้แม่ยายเนี่ยเป็นลมล้มพับเลยครับเมื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าฉันรับไม่ได้และก็หนีเข้าห้องนะฮะทำให้ฤาษีทั้งเจ็ดได้ส่งนางอรุณธาตีเมียของฤาษีวสิทธิ์ไปเกลี้ยกล่อมพระนางครับโดยบอกว่าพระมหาเทพเนี่ยคือคู่แท้ของลูกสาวท่านนะและคนที่ประทานความร่ำรวยให้พระกุเวรเนี่ยก็คือพระศิวะท่านอย่าได้ลังเลไปเลยนะเมื่อนางเมนาได้ยินคำว่ารวยเนี่ยก็เลยหูผึ่งเลยฮะจึงยอมเปิดใจยกปารวตีให้เลยนะฮะพระแม่จึงแสดงรูปจันทรคันตามีพระวรกายทองอร่ามทรงปราบภูตผีด้วยเสียงระฆังมีพระเนตรและพระพักตร์งดงามมากพระศิวะจึงแสดงร่างอันหล่อเหลาชื่อว่าสุนทเรศวรบ้างทำให้ท้าวหิมวัตจัดงานวิวาให้ทั้งสองในที่สุดครับปางที่สี่กุสมันดาแปลว่าพระเทวีผู้เปรียบดังไข่แห่งจักรวาลโดยเรื่องราวของปางนี้ก็มีว่าในตอนที่สรรพสิ่งมีแต่ความว่างเปล่านั้นสิ่งที่อยู่มาก่อนก็คือพระเทวีผู้นี้ครับพระนางก็ได้สร้างไข่แห่งจักรวาลขึ้นมาพอพระนางยิ้มและหัวเราะแล้วจึงได้เกิดแสงสว่างขึ้นมาคล้ายกับระเบิดบิ๊กแบงทำให้เกิดจักรวาลกาลเวลาอีเทอร์และก็ตามมาด้วยกาแล็กซี่เนบิวลาและระบบดาวมากมายนะฮะรวมไปถึงโลกดาวนพเคราะห์พระอาทิตย์พระจันทร์และจากนั้นเนี่ยพระนางก็ได้กลายมาเป็นพลังงานของสุริยเทพในรูปของกุสมันดาเพื่อมอบพลังชีวิตให้กับโลกมนุษย์นั่นเองครับโดยปางนี้เนี่ยพระแม่จะมีแปดกรทรงจักรคทาดอกบัวธนูดาบและลูกประคำและอีกสองมือเนี่ยจะถือไหน้ำผึ้งกับหม้อน้ำและทรงเสือเป็นพาหนะและเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนั่นเองครับปางที่ห้าสกันทมาตาแปลว่า มารดาของพระสกัดหรือว่าพระขันธกุมารตามชื่อนะฮะเทวลักษณะก็จะมีสีกรด้วยกันมือสองข้างถือดอกบัวและอุ้มพระขันธกุมารที่มีหกเศียรนั่งอยู่บนตักและทรงสิงโตเป็นพาหนะเหมือนรูปนี้นะฮะโดยเรื่องราวการกำเนิดขันธกุมารเนี่ยก็มีอยู่ว่าหลังจากพระแม่ปารวตีแต่งงานกับพระศิวะแล้วแต่ก็ไม่ยอมมีลูกสักทีนะครับซึ่งเหล่าเทวดาเนี่ยก็อยากรีบปราบตารกสูรเร็วๆนะฮะจึงได้บุกเข้าไปในที่พำนักของทั้งสองพระองค์แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพระมหาเทพกับปารวตีเนี่ยกำลังมีอะไรกันพอดีนะฮะพระศิวะเห็นเทวดาเข้ามาเนี่ยก็อายมากจึงรีบถอนองคชาตออกทันทีมีเรทนิดหนึ่งนะฮะแต่พระอัคนีเทพเห็นว่ามีน้ำเชื้อกำลังหยดลงมาจึงได้เอาปากรับเอาไว้เรทอีกแล้วนะฮะส่วนบางตำราบอกว่าอัคนีเทพเนี่ยแปลงเป็นนกพิราบและคาบเอาไปแต่เนื่องจากน้ำเชื้อของพระศิวะเนี่ยร้อนแรงมากอัคนีเทพเนี่ยทนรับไม่ไหวก็เลยทำตกใส่พื้นดินนะฮะซึ่งพระแม่ธรณีเองเนี่ยก็ร้อนมากจึงขอให้วายุเทพเป่าลงแม่น้ำคงคาพระแม่คงคาจึงพัดน้ำเชื้อของพระศิวะและก็ได้แตกเป็นหกส่วนนะฮะจากนั้นก็ไปติดกับกอต้นกกในป่าแห่งหนึ่งแล้วน้ำเชื้อเหล่านั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นดอกบัวตูมครับแล้วในที่นั้นเนี่ยก็มีนางฟ้ากิติกาทั้งหกมาพบเข้าพอดีและเห็นว่าดอกบัวแต่ละดอกเนี่ยมีเด็กน้อยอยู่นะฮะพวกนางจึงเอาเด็กน้อยทั้งหกเนี่ยมาเลี้ยงเอาไว้พอกุมารทั้งหกมีอายุได้หกวันแล้วเหล่าบริวารของพระศิวะเนี่ยก็ได้ตามหาและก็มาเจอเข้าพอดีจึงได้เชิญพระกุมารทั้งหกกลับมายังเขาไกรลาสเมื่อพระแม่ปารวตีเห็นเข้าเนี่ยก็ดีใจครับแล้วเคลมว่านี่ลูกข้าลูกข้าเองกุมารทั้งหกจึงรวมร่างกันเป็นคนเดียวและมีหกเศียรนะฮะแต่ว่าในที่นั้นเนี่ยพระคณิเทพพระแม่คงคาพระแม่แห่งป่าและนางกฤติกาทั้งหกก็เคลมว่าพวกเราเนี่ยก็ต่างมีส่วนร่วมให้เด็กคนนี้เกิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กคนนี้ควรเป็นลูกของฉันซึ่งเทพทั้งห้าเนี่ยก็เถียงกันยกใหญ่เลยนะฮะเมื่อพระศิวะเห็นเช่นนั้นเนี่ยจึงรีบเบรกครับและบอกว่าเอาละเอาละเดี๋ยวข้าตัดสินเองข้าขอประกาศว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของทุกคนไปเลยก็แล้วกันในฐานะบุตรแห่งปารวตีจะได้ชื่อว่าสกันทะในฐานะบุตรเทพีแห่งป่าจะได้ชื่อว่าสรวรรณะในฐานะบุตรของนางกฤติกาจะได้ชื่อว่ากาลติเกยะในฐานะบุตรแห่งคงคาจะได้ชื่อว่ากุมาระในฐานะบุตรแห่งอัคนีเทพจะได้ชื่อว่ามหาเสนาและในฐานะบุตรของข้าจะได้ชื่อว่ากูหากละกันเป็นอันยุติข้อขัดแย้งในที่นั้นครับเมื่อปารวตีอุ้มกุมารน้อยขึ้นมากุมารน้อยจึงยุบหัวตัวเองเหลือหนึ่งนะฮะเมื่อปารวตีได้นำกุมารมานั่งบนตักแล้วจึงได้ให้พระสกันหรือว่ากาติเกยะมาเป็นมหาเสนาแห่งสวรรค์ออกรบเพื่อปราบตารกสูรนำความสงบสุขกลับมาสู่สามโลกอีกครั้งครับปางที่หกกาจยายนีแปลว่าบุตรแห่งฤาษีกาจยายนะอวตารลงมาเพื่อปราบอสูรควายมีนามว่ามหิสาสูรโดยในวามนปุรณะเล่าว่ามหาเทวีได้ลงมาเกิดเป็นลูกสาวของฤาษีกาจยายนะพอพระนางอายุได้สิบหกปีแล้วเนี่ยเหล่าเทพจึงมาทูลขอให้พระนางเนี่ยไปปราบมหิสาสูรตามเรื่องนะฮะส่วนในเวอร์ชั่นเทวีมหาตามยะเป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการอ้างอิงมากที่สุดนะฮะโดยเนื้อเรื่องของมหิสาสุรมัทธินีเนี่ยก็มีดังนี้ครับครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีอสูรตระกูลทานพมีนามว่ารัมภะกับกัมพะสองพี่น้องได้มาเป็นตบะริมฝั่งแม่น้ำรัมภะทำสมาธิในน้ำส่วนรัมภะเนี่ยทำสมาธิข้างกองไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรจากอัคนิเทพฝ่ายพระอินทร์ก็เกรงว่าเฮ้ยอสูรทั้งสองเนี่ยจะเก่งเกินไปนะ จึงได้แปลงกายเป็นจระเข้มากัดรัมพะที่บำเพ็ญตบะอยู่จมน้ำตายครับทำให้อสูรรัมพะที่เป็นน้องเนี่ยแค้นเทวราชยิ่งนักมันจึงคิดจะตัดหัวถวายพระอัคนีเทพพออัคนีเทพเห็นเนี่ยจึงมาห้ามเอาไว้เพราะเห็นแก่ความภักดีของมันครับจึงได้ถามว่ารัมพะเจ้าต้องการสิ่งใดบอกข้ามารัมพะจึงขอพรว่าขอให้ข้ามีบุตรชายที่เก่งกล้าเป็นใหญ่ในสามโลกด้วยเถิดวงเล็บทำไมไม่ขอให้ตัวเองก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้ฮะเดี๋ยวเรื่องจบไวนะครับผมเมื่อได้พรแล้วรัมพะก็เดินทางกลับไปอย่างที่พำนักของตนและระหว่างทางเนี่ยก็ได้พบกับนางควายตัวหนึ่งแถวแถวสวนของพวกคนธรรพ์นะฮะแล้วจู่ๆเนี่ยพี่แกหื่นอะไรขึ้นมาไม่รู้นะฮะก็ไปสมสู่กับนางควายแบบผัวเมียเลยจนนางเนี่ยตั้งครรภ์ครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีควายอีกตัวมาชอบนางเข้าจึงเข้าขวิดอสูรรัมพะถึงแก่ความตายทันทีครับอันนี้อนาถเกินนะฮะบำเพ็ญแทบตายเนี่ยแพ้ควายขวิดซะงั้นครับพวกคนธรรพ์เนี่ยก็เลยสังหารควายเกเรทิ้งเมื่อถึงพิธีศพของรัมพะนางควายจึงทำพิธีสตรีด้วยการกระโดดเข้ากองไฟตามสามีไปครับเมื่อทั้งสองร่างมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปแล้วทารกในครรภ์เนี่ยกลับรอดชีวิตนะฮะเนื่องจากเป็นลูกครึ่งกับควายจึงมีนามว่ามหิสาสูรนั่นเองครับโดยพวกอสูรเนี่ยเกิดมาก็โตเต็มวัยทันทีนะฮะพอมันรู้ว่าพระอินทร์เนี่ยฆ่าลุงของมันมันก็เลยเครียดแค้นพระอินทร์มากโดยยุคนั้นคือยุคมันวันตะของพระสวัยอย่างภูวมโนมันก็ได้บำเพ็ญตบะเป็นเวลานานนะฮะจนพระพรหมาลงมาถามว่ามหิสาสูรข้าพอใจในการบูชาของเจ้ามากอ้าวเจ้าต้องการสิ่งใดว่ามา มหิสาสูรก็เลยตอบว่าข้าขอชีวิตอมตะได้ไหมท่านก็ตามสไตล์ของอสูรทั่วไปนะฮะแน่นอนว่าพระพรหมเนี่ยบอกว่าข้าให้ไม่ได้หรอกมหิสาสูรไม่มีใครหนีความตายไปได้เจ้าขออย่างอื่นเถอะนะมหิสาสูรก็เลยคิดอยู่ครู่หนึ่งและตอบว่างั้นขอไม่ให้ข้าถูกสังหารจากใครได้นอกจากสตรีเพศเท่านั้นเนื่องจากมันคิดว่าสตรีนั้นอ่อนแอไม่มีน้ำยามาสังหารตนได้พระพรหมเทพก็เลยยิ้มอ่อนๆและบอกว่าให้เป็นไปตามนั้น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 สี่ครั้งนะฮะจงอย่าเอาพรของข้าไปใช้ในทางที่ไม่ดีแล้วเข้าใจพูดจบก็ทรงอันตรธานหายไปครับแล้วมหิสาสูรฟังไหมครับไม่มีทาง <laughs> อินทาเสร็จข้าแน่ก็สันดานอสูรน่ะใช่ไหมว่าแล้วมหิสาสูรจึงเริ่มข่มเหงรังแกทุกสรรพชีวิตรวมถึงขู่พวกฤาษีให้เลิกบูชาพระมหาเทพจากนั้นก็ยกทัพบุกเมืองอมราวดีของพระอินทร์และยึดตำแหน่งเทวราชมาเป็นของมันครับและเนื่องจากบัฟของพระพรหมเนี่ยก็ทำให้พระอินทร์สู้ไม่ได้นะฮะกลายเป็นกระสอบทรายอีกแล้วจึงหนีมาพร้อมกับกองทัพเทวดาก็มีทั้งพระวรุณพระอัคนีเทพรวมไปถึงสุริยเทพจันทรเทพวายุเทพและพญายมราชต่างพากันมาเข้าเฝ้าพระพรหมานะฮะและฟ้องว่าเห็นไหมเพราะพรของท่านนั่นแหละทำให้พวกเราเดือดร้อนอีกแล้วซึ่งพระพรหมคนให้บัฟเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะจึงพาเหล่าเทวดาไปเข้าเฝ้าพระนารายณ์และพระศิวะพระอินทร์ก็เลยฟ้องพระมหาเทพว่าตอนนี้สามโลกและยมโลกเนี่ยโดนเจ้ามหิสาสูรตัวนี้ครองหมดแล้วมนุษย์รวมถึงฤาษีเนี่ยก็ถูกขู่ไม่ให้บูชาพระเป็นเจ้าโปรดช่วยพวกเราด้วยเถิดมหาเทพเมื่อพระตรีมูรติได้ยินความเหิมเกริมของเจ้ามหิสาสูรแล้วก็ทรงพิโรธเป็นอันมากมหาเทพทั้งสามจึงเปล่งพลังงานออกมา และเริ่มรวมพลังเป็นบอนเกงกีจากเหล่าเทวดาเพื่อก่อรูปเป็นพระเทวีแห่งจักรวาลผู้งดงามพระองค์มีใบหน้าอันขาวนวลเกิดจากอำนาจของพระศิวะผมสีดำขลาบเกิดจากอำนาจของพญายมราชพระกรทั้งสิบแปดกรมาจากอำนาจของพระวิษณุเต้านมอันสวยงามได้สัดส่วนมาจากจันทรเทพส่วนท้องถึงบั้นเอวเกิดมาจากอำนาจของพระอินทร์สะโพกถึงหัวเข่าเกิดมาจากอำนาจของพระวรุณพระบาททั้งสองเกิดมาจากพระพรหมานิ้วเท้าเกิดมาจากอำนาจของพระสุริยเทพนิ้วมือเกิดมาจากคณะวสุเทพทั้งแปดจมูกเกิดมาจากอำนาจของพระกุเวนฟันที่เรียงสวยงามแวววาวเหมือนเพชรเกิดมาจากอำนาจของพระประชาบดีเนตรทั้งสามกลมโตขอบตาสีขาวปลายแดงเกิดมาจากอำนาจของพระอัคนีเทพคิ้วอันโก่งสวยงามเกิดมาจากเทวีสนธยาและหูทั้งสองเนี่ยก็เกิดมาจากวายุเทพเมื่อพระแม่ทุรคาปรากฏกายแล้วพระมหาเทพและเหล่าเทวดาจึงได้กล่าวสรรเสริญพระเทวีในฐานะพระแม่แห่งจักรวาลครับและได้ประทานศาสตราวุธด้วยกันก๊อปปี้อาวุธของตัวเองให้กับพระแม่โดยอาวุธชุดป้องกันและเครื่องประดับเนี่ยก็มีดังนี้ครับพระศิวะได้สร้างตรีศูลจากคันธนูปินากาศและมอบให้กับพระนางพระวิษณุได้สร้างจากแห่งทุรคาและมอบให้พระวรุณได้มอบสังสีขาวให้พระอัคนีได้มอบหอกศักติให้กับพระนางคณะเทพมารุตมอบคันธนูและศรยิงไม่อั้นให้กับพระนางพระอินทร์ได้สร้างวชิราวุธและระฆังที่เคยแขวนให้กับช้างเอราวัณให้กับพระนางยมราชเนี่ยมอบคทากาลทันให้พระประชาบดีมอบสร้อยประคำให้พระพรหมมาได้มอบหม้อน้ำกัมมันทลุให้สุริยเทพได้มอบรัศมีเรืองรองให้กับพระนางพระเกษียณสาครมอบเครื่องประดับมณีมีค่าให้มากมายทั้งสร้อยคอที่ทำด้วยเพชรคริสตัลไพฑูรย์แหวนกำไลเท้าและอาภรณ์ที่ไม่มีวันเก่าจากสวรรค์ให้กับพระนางครับเหล่าเทพประจำทะเลสาบได้มอบมาลัยบัวขาวมาสวมให้กับพระนางพระวิศวกรรมมอบขวานศึกและชุดเกราะสุดแกร่งให้กับพระนางท้าวหิมวัตผู้เป็นบิดาของพระแม่ปารวตีได้นำเพชรมาประดับและได้มอบสิงโตขาวให้กับพระนางเป็นพาหนะพระกุเวนมอบจอกสุราให้กับพระนางส่วนพญาอนันตนาคราชและพระแม่ธรณีก็นำนาคมาเป็นสังวานรวมไปถึงมณีมีค่ามากมายไทยพิภพมาเป็นเครื่องประดับให้กับพระนางครับเป็นนั้นว่าพระแม่เนี่ยอีควิปอาวุธและเครื่องป้องกันพร้อมนะฮะพระแม่ทุรคาจึงเริ่มหัวเราะเสียงดังกึกก้องกัมปนาททำให้เกิดแผ่นดินไหวน้ำทะเลกระเพื่อมนะฮะพอมหิสาสูรได้ยินเนี่ยก็แปลกใจจนลุกขึ้นมาจากบัลลังก์เลยทีเดียวพร้อมอุทานว่าเอ๊ะนี่มันเสียงหัวเราะใครกันรำคาญโว้ยว่าแล้วเนี่ยก็จัดกองทัพไปหาต้นตอเสียงหัวเราะนั้นจึงได้พบว่าเป็นพระเทวีผู้งดงามมีรัศมีเรืองรองไปทั้งสามโลกมหิสาสูรก็เลยอุทานว่าโฮโฮแค่สตรีเพศเองงั้นเหรอพระแม่ทุรคาจึงตอบว่าเปล่าเลยข้าไม่ใช่เพียงอิสตรีธรรมดาแต่ข้ามาเพื่อเติมเต็มพรของพรหมาที่เจ้าจะต้องตายด้วยฝีมือของสตรีที่เจ้าดูถูกยังไงล่ะพอมหิสาสูรได้ยินเนี่ยก็โกรธมากก็เลยสั่งลูกน้องว่าฆ่ามันฆ่านางนี่ซะว่าแล้วบรรดาลูกน้องของมหิสาสูรที่กรูเข้ามาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดก็มีทั้งพันธมิตรระดับจอมอสูรมากมายที่เคยรบกับเทวดามาแล้วขี่ช้างขี่ม้ามากันแบบมืดฟ้ามัวดินรวมแล้วเนี่ยนับได้ถึงสิบล้านตนเลยทีเดียวครับโดยเหล่าอสูรเนี่ยได้ล้อมพระเทวีและพากันซัดอาวุธใส่พระนางก็ใช้ทั้งดาบหอกขวานยิงศรบ่วงบาศตีดันฟันแทงนะฮะพระแม่ทุรคาจึงได้ตอบโต้ด้วยการสาดอาวุธยิงศรออกไปเป็นห่าฝนทำลายอาวุธที่พุ่งมาหาพระองค์จนหมดสิ้นโดยไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยพระวรกายเลยแม้แต่น้อยแม่คนเดียวเอาอยู่นะฮะเมื่อเหล่าอสูรเริ่มมาเยอะแล้ว ทำให้สิงโตของพระแม่เนี่ยโกรธมากและวิ่งฝ่ากองทัพอสูรไปเลยเมื่อพระแม่ทุรคาเริ่มหายใจแรงแล้วเนี่ยก็ปรากฏนักรบคณะเทวีศักติออกมาจำนวนมากเรียกได้ว่า summon มาแบบง่ายๆไม่ต้องใช้ เอ็ม พี ใดๆทั้งสิ้นนะฮะจากนั้นพระนางก็ได้ใช้อาวุธของเทพทุกอย่างทั้งสิบแปดกรในการรับมือกับกองทัพของมหิสาสูรในขณะที่บรรดากองทัพศักติก็ได้ซัดอาวุธเคาน์เตอร์ฝ่ายกองทัพอสูรจนล่าถอยไปจำนวนมากพระแม่จึงแผดเสียงหัวเราะด้วยความสะใจนะฮะทำให้เหล่าอสูรกี้กี้เนี่ยหูแทบแตกหนีกันจ้าละวันเลยโดนฟันหัวโดนตรีศูลเสียบโดนจักรตัดร่างกายโดนศรยิงใส่และล้มตายเป็นจำนวนมากจนทำให้สนามรบเนี่ยนองไปด้วยเลือดของพวกมันก็แน่ละครับสู้กับใครไม่สู้มาสู้กับพระแม่ที่เลเวลตัดแล้วนะฮะจากนั้นเหล่าเทวดานำโดยพระอินทร์จึงตามมาสมทบกองทัพของพระแม่และคอย support กองทัพศักติอีกแรงหนึ่งครับทำให้บรรดาแม่ทัพของจอมอสูรเนี่ยหวาดกลัวหมดเลยบางตัวเนี่ยถึงกับอ้อนวอนขอความเมตตาว่าโอ้พระแม่ไว้ชีวิตข้าเถิดข้าผิดไปแล้วส่วนบรรดาแม่ทัพพันธมิตรของมหิสาสูรที่ยังไม่ยอมแพ้เนี่ยล้วนถูกพระแม่ทุรคากำราบจนหมดสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นตามระจิกสุระจามระจตุรังคะโลหามุสละอุทคระภาสกะมหานุทุรมุขทุทระอสิโลมะพีทาลักษะภูคัสนะรวมไปถึงอสูรกี้กี้อีกมากมายเนี่ยล้วนถูกพระแม่ทุรคาสังหารจนหมดเลยครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เหลือแต่ตัว big boss แบบมหิสาสูรเท่านั้นนะฮะเมื่อมันเห็นลูกน้องตายหมดเนี่ยก็โกรธเกรี้ยวมากจึงได้แปลงร่างเป็นควายสีดำพุ่งเข้าใส่กองทัพของเทวีกับเทวดามันได้ใช้เขาขวิดและเอาหางฟาดจนพระอินทร์และคณะเทวดารวมไปถึงคณะเทวีศักติต้องถอยร่นออกมาครับแถมยังพุ่งเข้าไปเพื่อสังหารสิงโตของพระแม่ด้วยและเริ่มงัดแผ่นดินภูเขาจนเกิดพระสุธากรรมนาถเกิดแผ่นดินไหวน้ำทะเลปั่นป่วนไปหมดเลยพอ big boss มาแล้วเนี่ยพระเทวีเนี่ยก็เลยออกโรงด้วยตัวเองครับเริ่มจากใช้บ่วงบาศคล้องมันเอาไว้ซึ่งเจ้าอสูรในร่างควายเนี่ยก็สลัดทิ้งได้และก็แปลงร่างเป็นสิงโตสู้กับพระแม่พระแม่จึงใช้ดาบตัดหัวสิงโตของมันทิ้งมันจึงเปลี่ยนร่างกลับเป็นอสูรดังเดิมไม่รู้จะแปลงเป็นสิงโตทำไมนะฮะพระแม่จึงตอบโต้ด้วยการยิงลูกศรตัดร่างของมันบ้างมหิสาสูรก็เลยแปลงร่างเป็นช้างและเอางวงรัดสิงโตขาวของพระแม่เอาไว้พระแม่ก็เลยตอบโต้ด้วยการฟันงวงของมันให้ขาดออกไปครับมหิสาสูรจึงแปลงร่างเป็นควายเข้าต่อสู้อีกครั้งยังไม่เข็ดนะฮะและสู้ด้วยการทำให้เกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งพระแม่ทุรคาเห็นเช่นนั้นเนี่ยจึงทรงพิโรธมากพระองค์จึงดื่มสุราเข้าไปเข้าโหมด berserk แล้วนะฮะแล้วจึงได้แผดเสียงหัวเราะแข่งกับมหิสาสูร <laughs> เติมมาเยอะนะฮะจอมอสูรในร่างควายเนี่ยจึงใช้ภูเขาทุ่มใส่พระนางอีกครั้งก็โดนพระแม่โต้กลับด้วยการยิงลูกศรกลับอีกจากนั้นก็ทรงหัวเราะและบอกว่าเจ้าโง่เหล่าเทวะก็จะได้รับชัยชนะหลังจากที่เจ้าถูกสังหารอีกไม่ช้านี่แหละมหิสาสูรได้ยินเนี่ยก็โกรธมากจึงพุ่งเข้าใส่พระนางครับพระแม่ทุรคาจึงกระโดดขึ้นและเอาพระบาทเหยียบกดลำคอของมันและใช้ตรีศูลจ้วงแทงร่างของมันดังชั่วทำให้มหิสาสูรเนี่ยคืนร่างเดิมและออกมาจากหัวของควายในสภาพครึ่งตัวแบบที่เห็นในภาพบูชาทั่วไปนะฮะพระแม่จึงปิดเกมด้วยการฟันหัวของมันขาดในทันที บางแหล่งบอกว่าสู้ถึงเก้าวันเก้าคืนเลยทีเดียวเมื่อชนะแล้วเนี่ยเหล่าเทวดาฤาษีทั้งหลายนางอัปสรคนทันต่างกล่าวคำสดุดีพระแม่แห่งจักรวาลโดยเปล่งเสียงสรรเสริญว่าพระแม่ทุรคาจงเจริญมหิสาสุรมัทินีจงเจริญเหล่าคนทันและนางอัปสรต่างมาบรรเลงเพลงและร่ายรำเพื่ออวยชัยแด่พระเทวีด้วยโดยคำสดุดีพระเทวีของพระอินทร์เนี่ยก็ได้รับการรจนาโดยฤาษีมาคันธยะซึ่งอยู่ในเทวีมหาตมยะในเวลาต่อมาครับและเมื่อทุกอย่างจบลงเนี่ยเทวดาก็เลยมาขอพรต่อพระแม่ว่าโอ้พระแม่ถ้าในอนาคตเกิดความชั่วร้ายอีกแล้วก็ขอพระแม่ทรงโปรดช่วยเหลือตามคำขอของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิดพระแม่จึงสัญญาและตอบว่าจงเป็นเช่นนั้นและขอให้พวกเจ้าจงเป็นสุขเถิดพอพูดจบแล้วเนี่ยพระเทวีก็ทรง teleport หายไปครับก็เป็นอันจบเรื่องราวของพระแม่ทุรคาปราบมหิสาสูรแต่เพียงเท่านี้นะครับปางที่เจ็ดกาลราตรีแปลว่าเทวีผู้เป็นราตรีกาลในยามสิ้นโลกหรือก็คือพระนามหนึ่งของพระแม่กาลีเทวลักษณะก็จะมีหน้าตาดุร้ายดูน่ากลัวมากมีสามเนตรผมเผ้ารุงรังและห้อยกะโหลกเป็นสังวานมือทั้งสี่จะถือตรีศูลดาบทรงโค้งวชิราวุธและถ้วยชามรองรับเลือดมีพระวรกายสีดำและมีพาหนะเป็นลาครับโดยกำเนิดของพระแม่กาลีเนี่ยก็มีว่าในคราวที่พระแม่อัมพิกาได้สู้กับอสูรจันทะและมุนทะโดยเจ้าอสูรสองตัวนี้คิดจะจับพระนางไปถวายให้กับเจ้านายของมันก็คือจอมอสูรสุมภะทำให้พระแม่อัมพิกาเนี่ยทรงพิโรธมากทันใดนั้นก็มีพลังงานสีดำผุดขึ้นมาที่หน้าผากของพระนางและรวมตัวกันเป็นเทวีชื่อว่าพระแม่กาลีมีหน้าตาดุร้ายน่ากลัวมีพระวรกายสีดำและทรงสิงโตเป็นพาหนะพระนางได้เข้าฟันกองทัพของอสูรจันทะและมุนทะจนหมดสิ้นและได้ตัดหัวอสูรทั้งสองมาถวายพระแม่อัมพิกาครับพระแม่อัมพิกาจึงยกย่องพระแม่กาลีเป็นอันมากและได้กล่าวว่าต่อไปนี้เนี่ยทางโลกจะรู้จักเจ้าในนามจามุนดาเนื่องจากสังหารอสูรจันทะและมุนทะได้นั่นเองครับต่อมาเนี่ยก็มีอสูรนามว่ารักตพีโดยมันได้รับพรว่าหากเลือดของมันหยดลงพื้นเมื่อไหร่แล้วก็มันก็จะงอกตัวโคลนออกมาจำนวนมากทำให้กองทัพศักติเนี่ยฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีนะฮะพระแม่อัมพิกาจึงให้พระแม่กาลีคอยเอาถาดและลิ้นอันยาวของพระนางเนี่ยมาคอยรองรับเลือดเอาไว้จากนั้นเนี่ยพระแม่กาลีจึงได้จัดการกินเลือดกินเนื้อของจอมอสูรจนหมดสิ้นในบางนิกายเชื่อว่าพระแม่กาลีหรือว่ามหากาลีเนี่ยเป็นทั้งพระอาทิตย์ศักติเป็นทั้งจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดของจักรวาลพระนางจึงเสมือนราตรีกาลในยามสิ้นโลกนั่นเองครับปางที่แปดมหาคารีแปลว่าผู้สว่างเปล่งปลั่งดังทองก็มีความหมายไม่ต่างจากพระแม่อุมานะฮะอย่างในซีรีส์มหากาลีเนี่ยสังเกตว่าพระศิวะเนี่ยจะเรียกคารีตลอดทั้งเรื่องเลยครับโดยเทวลักษณะปางนี้จะมีสีกรถือตรีศูลกล่องดำมรุและก็บัวสีชมพูและทรงโคอุสุภราชเป็นพาหนะโดยตำนานของปางนี้เนี่ยก็มีว่าครั้งหนึ่งพระแม่ปารวตีเนี่ยก็มีร่างกายเป็นสีดำนะฮะจึงถูกพระศิวะล้อว่ากาลีกาลีก็อารมณ์อีดำอีดำทำนองนั้นนะฮะทำให้พระนางเนี่ยอับอายมากจึงได้ไปบำเพ็ญตบะในป่าคนเดียวเมื่อพระพรหมมาปรากฏตัวแล้วจึงให้นางไปอาบน้ำยังทะเลสาบแถวเขาหิมาลัยเมื่อพระแม่ทรงชำระร่างกายแล้วกายของพระนางเนี่ยก็สว่างเหมือนทองมากกว่าเดิมนะฮะและได้ปรากฏเทวีองค์หนึ่งที่มีกายสีดำแทนที่มีชื่อว่าพระแม่เกาสิกีส่วนปารวตีเนี่ยก็คือมหาคารีและในภายหลังเนี่ยพระแม่เกาสิกี จะเป็นผู้ไปปราบอสูรสุมภะนิสุมภะด้วยเหตุนี้เองครับ ปางที่เก้าสิทธิธาตรีแปลว่าผู้มอบสิทธิอำนาจความสำเร็จ ก็เป็นปางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและบูชาในวันสุดท้ายของนวราตรีนะฮะ โดยหลังจากที่พระมหาเทวีได้สร้างจักรวาลเสร็จแล้ว พระพรหมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามนุษย์ชายหญิงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ พระแม่อาทิศักติจึงทำให้พระศิวะมีร่างของสตรีครึ่งหนึ่งเป็นรูปของอัฏฐนารีศวรเป็นครึ่งพระศิวะและพระแม่อาทิศักตินั่นเองครับ โดยร่างฟิวชั่นอันนี้เนี่ยก็เป็นต้นแบบของมนุษย์ชายหญิงสองคู่แรกนั่นเองครับ เมื่อพรหมเทพสร้างมนุษย์ชายหญิงเสร็จแล้ว พระอาทิศักติก็ได้กลายมาเป็นเทวีสิทธิธาตรีทรงประทับบนดอกบัวมีสีกรและถือคทาจากสังดอกบัวเหมือนกับพระวิษณุคอยประทานความสำเร็จทั้งปวงให้กับทุกเผ่าพันธุ์ครับทำให้พระนางเป็นที่เคารพของทุกเผ่าพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สิทธาคนธรรพ์ยักษ์เทวดาอสูรและนับเป็นปางรวมของทุกปางด้วยเป็นพระแม่ที่มีพลังระดับคอสมิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองครับเอาละครับเรื่องราวของพระแม่ทุรคาทั้งเก้าปางก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะฮะวันนี้เนี่ยผมก็มีแคมเปญส่วนลดพิเศษจากทาง Future Skill ก็เป็นเว็บไซต์รวมคอร์สออนไลน์ที่สอน skill แห่งโลกอนาคตเพียงเพื่อนๆกรอกโค้ดนี้ก็รับไปเลยครับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคอร์สรายปีนะฮะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ปักหมุดอีกทีก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกรอกโค้ดเพื่อรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบรายปีไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความในเพจ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ